สลิมคอฟที่สุดแห่งกาแฟควบคุมน้ำหนักที่มียอดสั่งจองทะลุ1ล้านกล่องหลังจากเปิดตัวเพียงสัปดาห์เดียวได้รับการตอบรับอย่างสูงสุดในขณะนี้ผอมจริงขาวจริงสวยจริงใน7วันสลิมคอฟช่วยคุณได้พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ที่ว่างสำหรับคุณ สลิมคอฟโทร 1794
โปรแกรมสวยเร็วด่วนเพียง 25 วันได้พิสูจน์มาแล้วโดยคุณแม่ลูกสองคุณสุซานไนท์กับความสำเร็จย้อนอดีตความสำเร็จที่ทุกคนสามารถทำได้ด้วยตนเองตอนหลังคลอดลูกคนที่ 1 จากน้ำหนัก 75 กิโลกรัมลดลงเหลือเพียง 47 กิโลกรัมด้วยโปรแกรมสวยเร็วด่วนเพียง 25 วันและลูกคนที่ 2 น้ำหนักตอนหลังคลอดจาก 68 กิโลกรัมลดลงเหลือเพียง 45 กิโลกรัมด้วยโปรแกรมสวยเร็วด่วนเพียง 25 วันเช่นกันแล้วคุณพร้อมหรือยังที่จะพิสูจน์ความสวยเร็วด่วนเพียง 25 วันโปรแกรมสวยเร็วด่วนเพียง 25 วันจะทำให้คุณผอมขาวหุ่นดีเพียง 25 วันเท่านั้นจากราคาปกติ 1,250 บาทพิเศษเหลือเพียง 899 บาทเท่านั้น
นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะก็คือโปรแกรม Slim Cop 25 วันนั่นเอง
ว้าวนะครับและที่มากไปกว่านั้นนะครับวันนี้คุณสุซานยังพาคุณผู้ชมจากทางบ้านนะ
นี่ ค่ะ เรียกว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะมาในห้องส่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ที่ประสบความสำเร็จนะฮะ ใช่ครับ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะผู้ที่เรียกว่าประสบความสำเร็จค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าหลากหลายปัญหามากเลยนะคะทั้ง3ท่านนะคะนี่นะคะขออนุญาตคนกลางเดินขึ้นมานิดนึงนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคุณแม่เหมือนกันนะคะคุณแม่ลูก
โอ้โหฮะ ครับคนกลางนะฮะ ครับ โอ้โหนะฮะ อ่าครับครับ
หนึ่งนะคะตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ฮะ
45 กิโลแล้วตอนที่หลังคลอดเนี่ยน้ำหนักกี่กิโลคะ
45 โอ้
70 กิโล ลดไปถึง25 กิโลค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านที่2ค่ะเดี๋ยวขอเชิญท่านนี้ก่อนนี่นะคะตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่คะ
ครับ ครับอ่ะนะครับเชิญท่านนี้เลยนะครับ ครับ
เท่าไหร่นะคะ40 เป็นคนร่างเล็กมากไม่น่าจะเชื่อนะคะ
40 อ๋อ ครับ ฮะ
เพราะไม่น่าจะเชื่อว่าถ้าบอกว่าลดมาแล้ว 20 กิโลก็แปลว่าเคยหนักถึง60โลถ้าเปรียบเทียบระหว่างนะคะคุณอ้อยนี่คุณอ้อยของเรานะคะและนี่ค่ะคนสุดท้ายของเรา
20 โลโอ้โห ครับ คุณอ้อยนะฮะ ครับ สาวสวยคนสุดท้ายของเรานะฮะท่านนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่า
โอ้โห อันนี้ไม่น่าจะเชื่อนะคะ
นะครับดูจากรูปร่างแล้วเนี่ยผอมเพรียวแบบนี้นะฮะแต่ว่าอันนี้ก็มีประสบการณ์มาเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ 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 เรียกว่าสัดส่วนคือเฉพาะส่วนต้องบอกนะคะท่านผู้ชมค่ะว่าคุณไนท์เนี่ยนะคะ
ใช่นะครับ ครับ ฮะ
มีสัดส่วนคือหน้าท้องเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะน้ำหนักเนี่ยจะลดลงไม่ได้เยอะแต่ว่าสัดส่วนที่หายไปคือ
มีหน้าท้อง อ่า ใช่นะครับ โอ้โห
แน
หน้าท้องนะฮะ
่ นะคะ
ทราบมาว่าน้ำหนักหายไปเพียงแค่5กิโลกรัมนะฮะแต่ว่าสัดส่วนนี้เล็กลงอย่างเห็นได้ชัดเลย
งั้นหันข้างเลยค่ะเพราะว่าเรามีปัญหาเน้นหน้าท้องเรามาดูกันที่หน้าท้องค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ ครับ โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ
เห็นไหมคะ
เพรียวมากนะฮะ
ไม่น่าเชื่อค่ะท่านผู้ชมใครจะไปคิดนี่แหละค่ะคือเรียกว่านะคะผู้ที่ประสบความสำเร็จของเราถึง 3ท่านนะคะเรียกว่าปัญหาหลากหลายเลยคุณอุ๋ยนี่25กิโลค
ครับ อ่า ครับ 3 ท่านนะครับ ครับ ครับ
ุณอ้อย
20 กิโล
20 กิโลนะคะแต่นี่ค่ะคุณไนท์ของเรานะคะต้องบอกเลยนะคะว่าลดไป5กิโลน้อยสุดจริงเพราะว่าเป็นคนไม่มีน้ำหนักส่วนเกินเยอะมากแต่เป็นลาบเป็นลาบเลยทีเดียวนะคะโอ้
ครับ ครับ อ่า ครับ เออ <laughs> สัดส่วนนะอันนี้สำคัญจริงๆ
ย งั้นเราจะต้องตบมือนะคะให้สำหรับผู้ที่เรียกว่าประสบความสำเร็จของเราค่ะ
ครับ โอ้โหยินดีด้วยนะครับกับทุกท่านเลยนะฮะ
โปรแกรมหุ่นดีภายใน 25 วันผอมลงอย่างรวดเร็ว ไม่กลับมาอ้วนอีกกำจัดไขมันทุกสัดส่วน โปรแกรมหุ่นดีภายใน 25 วันเพียง 899 บาทเท่านั้น การันตีโดยคุณซูซานไนท์คุณแม่ลูกสองหุ่นดีได้แบบไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง แถมฟรีแก้วสลิมคอฟอีก1ใบฟรีทันทีท้าพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง call center สายด่วน โทร 1794 บาโคนี่ Day and Night Cream เวชสำอาง รักษาฝ้า กระจุดด่างดำ ใบหน้าหมองคล้ำ สีผิวไม่สม่ำเสมอ รอยดำจากสิว ด้วยส่วนผสมจากอะมิโนโปรตีนของไข่มุกแท้ธรรมชาติ ช่วยแก้ไข บำรุง และฟื้นฟูเซลล์ผิวจากภายในสู่ภายนอก ผสมผสานกับสารสกัดจากมะเขือเทศจากประเทศออสเตรเลีย ด้วยสารสกัดสำคัญที่ได้จากมะเขือเทศ คือสารไลโคฟิน เป็นสารสีแดงที่มีอยู่ในมะเขือเทศ ช่วยป้องกันผิวจากการโดนทำร้ายจากแสงแดด ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ และชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิว ทำให้ผิวแลดูเนียนใสและอ่อนเยาว์ เนื้อครีมสีชมพู จากส่วนผสมที่ลงตัว ระหว่างอะมิโนโปรตีนจากไข่มุกแท้ธรรมชาติ รวมกับสารสกัดจากมะเขือเทศจากประเทศออสเตรเลีย ในรูปแบบนาโนโมเลกุล ซึ่งสามารถดูดซึมเข้าสู่เซลล์ผิวได้ทันที สัมผัสได้ถึงความขาวกระจ่างใสของผิวหน้า ท้าพิสูจน์แล้วจากคุณออนไพลิน ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จริงเห็นผลจริง
จนมาชมรายการ
ฮะ
ใช่ค่ะ
2-3 อาทิตย์เหรอคะ
ประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะคุณสุสาน
แล้วก็โทรมาปรึกษา
พอทาไป
ครับ
เป็นยังไงฮะ
ทามาไม่แพ้แฮะ
เออ
ไม่เป็นอะไรเลย
ครับ
แล้วก็เหมือนกับหน้าจะนุ่มๆเนียนๆอย่าง
อา
ค่ะ
นี้ก็ใช้ต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
จนแบบฝ้าแบบเริ่มจางไปเยอะมากอย่างจุ๋มนี่เองก็เคยลองผิดมาแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องกลับมาใช้บาโคนี่เหมือนเดิมค่ะ ก็มาใช้บาโคนี่เลยค่ะ มั่นใจได้เลยค่ะ ว่าไม่แพ้ไม่อะไรแล้วก็ถูกต้องมีอย.พร้อมค่ะ แล้วหน้าก็จะสวยใสอย่างเงี้ยค่ะ
ฝ้าฝ้าฝ้ากระกระกระที่เคยเป็นปัญหากวนใจของคุณ เราจะทำให้ปัญหาเหล่านี้หมดไปได้อย่างง่ายดายกับเซตบาโคนี่ Luxury Perfect Set ที่รวมเอาบาโคนี่ Day Cream และบาโคนี่ Night Cream รวมเข้าไว้ด้วยกัน ผลิตภัณฑ์ที่ติดอันดับขายดีที่สุด และมีผู้ใช้จริงเห็นผลจริงมากที่สุด และเราก็จัดมาเป็นโปรโมชั่นพิเศษสุดๆ ให้กับคุณแล้ว ซึ่งสิ่งที่คุณจะได้รับไปในเซตนี้ก็คือ บาคูนี่ Luxury Perfect Set ครีมแก้ฝ้ากระ บอกลาปัญหาฝ้ากระแบบถาวร พร้อมรับฟรีกับ gift set เจลล้างหน้าสูตรไข่มุกแท้ เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสิว 1 ชิ้น และเครื่องทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึกอีก 1 ชิ้น ทั้งหมดนี้ ราคารวมทั้งสิ้น 9,399 บาท แต่เราจะให้คุณเป็นเจ้าของทั้งหมดนี้ได้ในราคาเพียง 2,999 บาทเท่านั้น รอช้าไม่ได้แล้ว โทรสั่งซื้อเลยตอนนี้ที่ call center สายด่วน โทร 1794 พิเศษสำหรับ 50 ท่านแรก บาคูนี่ Day and Night Cream แถมฟรีกับเซรั่มแก้ปัญหาฝ้ากระ 1 ขวด เซรั่มกระชับรูขุมขน 1 ขวด และเซรั่มเติมเต็มร่องลึกริ้วรอย 1 ขวด พร้อมกระเป๋าบาคูนี่อีก 1 ใบ เพียง 2,999 บาทเท่านั้น โทรสั่งซื้อเลยตอนนี้ที่ call center สายด่วน โทร 1794
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคัรับสวัสดี
บสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะเรียกว่าอากาศร้อนๆแบบนี้
อา
ร้อนนะฮะ
นะคะอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะมารับรู้ถึงข้อมูลนะคะที่เราเนี่ยอย่างน้อยๆถ้าได้รู้ปุ๊บเราจะได้ดูแลตัวเอง
อา
ใช่ครับ
ครับ
แต่ที่แน่ๆเนี่ยรับรู้ไปเลยว่าณตอนนี้เนี่ยนะคะหลายๆคนเนี่ยกำลังมีปัญหามากมายเลยทีเดียว
ครับผม
อืมนะครับ
ถูกต้อง
หน้าหมองคล้ำฝ้ากระนะคะกำลังขึ้นเนี่ยเป็นปื้นๆเพราะว่าแดดมันแรงม
โอ้โฮ โอ้โฮ
โอ้โห
ใ
าก
เห็นไหมฮะ
ช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็จะมีปัญหาเรื่องของฝ้ากระ
ค่ะ ใช
นะฮะจุดด่าง่ดำผิวหน้าที่มันหมองคล้ำ
ค่ะ
สีผิวไม่สม่ำเสมอ
อ่ะ
ครับผม
นะฮะถ้าเรามีปัญหาแบบนี้เนี่ยนะฮะวันนี้เนี่ยเรามาทำความรู้จักกับพี่ฝ้ากันหน่อยไหม
ถูก
อ่
อ
พี่ฝ้า
า
า
พี่กระนะคะว่า
เอ อ
แม่
ทำไมจะต้องเกิดมาด้วยเพื่ออะไรแล้วเกิดได้
<chuckles> เออนะฮะ
อืม
อย่างไรนะคะ
ใช
โอ่เคครับ
นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะฮะฝ้าเนี่ยแบ่งเป็น3ชนิดนะฮะมีฝ้าตื้นฝ้าลึกแล้วก็ฝ้าผสมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เลือกกันเอาจะเอาแบบไหน
<chuckles> ไม่เอาสักอย่างได้ไหม
ไม่เลือกได้ไหม
<laughs> ไม่ต้องเลือกก่อนเพราะว่าเราต้องไปวิเคราะห์ตัวเองก่อนว่าเราเป็นฝ้าแบบไหน
<chuckles> ครับ อา อ๋อนะฮะอันดับแรกเลยคุณผู้ชมฝ้า
ครับผม
ค่ะ
ตื้นนะฮะลักษณะของฝ้าเนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นสีเข้มนะฮะ
ค่ะ เออ
ตัดขอบแบบชัดเจนเลยนะฮะเป็นสีน้ำตาลนะฮะเกิดขึ้นบริเวณชั้นหนังกำพร้าเกิดขึ้นผิวชั้น
ค่ะ ค่ะ ก็คือชั้นบน
อ๋อ
นอก
ชั้นบน
ครับผม
นะครับถ้าไม่เอาฝ้าแรกนะฮะฝ้าตื้นก็มาเป็นฝ้าลึกกันดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ฟ้าลึกเป็นยังไงพี่กบ
ค่ะ
<chuckles> ฝ้าลึกมีลักษณะเป็นสีแบบไม่ค่อยชัดเจนนะฮะ
ฮะ ครับ
ค่ะ
สีอาจจะไม่เข้มเหมือนในลักษณะสีแบบชนิดแรกนะฮะเกิดขึ้นบริเวณชั้นหนังแท้
ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นสีของเขาก็จะออกค่อนข้างเลือนลางมีลักษณะเป็นสีออกเขียวอมม่วงๆนะครับบาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันลอยช้ำๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
คนอาจจะบอกว่าฝ้าเลือดที่อยู่ด้านบนด้านในสุดท้ายเนี่ยจะ
ครับผม
ค่ะ
เป็นประเภทแบบฝ้าผส
ผสมแต่ดิฉันว่าอันเนี้ยคนเป็นเยอะสุด
มนะครับ ใช่นะครับ
กังวลสุดอ่ะดูกันเลยฮะ
มีทั้งฝ้าลึกแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ฝ้าตื้นนะฮะ
ก็คือปะปนกันไป
ครับ
ใช่นะครับบางส่วนก็ลึกนะฮะบางส่วนก็ตื้นนะฮะวิธีการรักษาอาจจะค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนมากกว่า2ประเภทแรก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
พอเรารู้ถึงปัญหาฝ้าที่มันมีอยู่ทั้งหมด3 section คือแบ่งกันแบบ3ส่วน
ฮะ อา
ครับผม
ครับ
ทีนี้อยากให้ขึ้นภาพมานิดนึง
อา
ก็คือ มันเกิดได้ยังไงอ่ะ
นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเราอยู่ในที่ร่มทั้งวันนะฮะไม่โดนแดดแต่ทำไมเราเป็นฝ้าได้นะฮะอันดับแรกเราต้องมาดูก่อนครับคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
80% ของฝ้าเนี่ยเกิดจากแสงแดดแน่นอนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากแสงแดดแล้วเราบางคนบอกว่าไม่เคยออกแดดเลย
อืม
ก็มีฮอร์โมนนี่แหละครับ
เออ ค่ะ
อ
นะฮะมีการ
ื
ค่ะ
ม
เปลี่ยนแปลงนะฮะ
อ๋
ครับผม
โดยเฉพาะคุณสาวๆเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเยอะที่สุด
อ
ครับผม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตั้งครรภ์นะฮะก่อน
ครับ
ค่ะ
ตั้งครรภ์ก็ฮอร์โมนเปลี่ยน
อืม
ช่วงตั้งครรภ์ก็เปลี่ยน
เออ
ครับ
ค่ะ
พอหลังคลอดน้องก็เปลี่ยนอีก
ครับผม
เออเนี่ยดิฉันก็ผ่านมาหมดแล้วนะเรื่องพวกเนี้ย
นะฮะ ใช่ หรือบางคนไม่อยากตั้งครรภ์
ค่
ครับ
นะฮะ
ะ
ผม
ก็จะมีการป้องกัน
นี่แกหัวเราะสะใจมากเจบี
<laughs> บางท่านบอกว่าไม่อยากตั้งครรภ์ตอนนี้
ครับผม
ค่ะ
ก็มีการรับประทานยาคุมกำเนิด
อื
นะฮะก็จะมีผลทำให้เกิดฝ้าได้
ม
คือเรียกว่าจะไม่ท้องก็เป็น
ครับผม อา
ใช่
ท้องก็เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าคุณจะท้องแล้วจะเป็นหรือไม่เป็นคือมันเป็นได้ทั้งนั้น
ใช่นะฮะ ถูกต้องนะฮะรวมไปถึงนะฮะบางท่านเนี่ยรับประทานยารักษาโรคบางชนิดนะฮะ
ครับผม อืม
ค่ะ
ก็จะมีลักษณะทำให้ผิวไวต่อแสง
ครับผม
นะเป็นฝ้าเป็นกระได้ง่าย
เออ ค่ะ
สุดท้ายท้ายที่สุดเนี่ยตอนนี้เนี่ยฝ้าชนิดนี้เนี่ยมาแรงมาก
ค่ะ
ครับผม
ก็คือเกิดจากการที่เราเนี่ยใช้เครื่องสำอางที่มีความรุนแรง
อา
โอ้ย
กับหน้าทำให้
นะฮะ
ค่ะ
หน้าเราบาง
โอ้โ
ครับผม
แล้วเราไปโดนแดดก็ทำให้เราเป็นฝ้าได้ง่ายๆ
ห ค่ะ ถ้ารู้อย่างนี้แล้วนะ
ครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าในเรื่องของฮอร์โมนเรื่องถึงปัจจัยสำคัญจากธรรมชาติพวกแสงแดดเนี่ยพวกนี้เราเลี่ยงได้นะ
ครับผม
อืม
โดยเฉพาะนะคะตัวนี้ยิ่งเลี่ยงได้ใหญ่เลย
ครับผม
ฮะ
ก็คือที่คุณกบพูดผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่ามากระตุ้นทำให้เราเกิดฝ้ามากขึ้น
ครับ
ครับผม
ใช่นะฮะ
และเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็เลยต้องจำเป็นมากๆ
อืม ครับ
อา
ที่จะต้องนำรุ่นนี้รุ่นพิเศษแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะมาแบบไม่เหมือนใคร
ครับผม
โอ้โฮ
ปกติเขาแก้กันอย่างเดียว
ใช่ครับ
ครับ
แต่ว่ารุ่นนี้นะคะต้องบอกเลยว่าบาโคนี่เนี่ยนะคะเขาทำงานวิจัย
ครับ
ใช่ครับ
แก้อย่างเดียวไม่ได้
ไม่ได้
อา
ต้องป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นด้วย
ครับ ใช่
ครับ
แล้วที่สำคัญตอนนี้เนี่ยติดอันดับผลิตภัณฑ์ขายดีที่สุดแล้วก็เรียกว่าผู้ใช้จริงเห็นผลจริงเนี่ยนะคะออกมายืนยันการันตีมากที่สุดด้วย
ครับ โอ้ยืนยันการันตี ครับผม
โอ้โฮ
ที่
อืม
ใช่
สำคัญเขาเป็นเวชสำอางจากประเทศ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียไม่มี
ออสเตรเลีย
ครับ
ผลข้างเคียงไม่แพ้ไม่แสบไม่แดงไม่คันใช้แล้วก็สามารถออกแดดได้
โอ้โฮ
อื้อฮือ
เรามาดูว่าคุณสมบัติของเขา
ครับ
วิธีการทำงานนะครับ
เป็นอย่างไร
นะครับก็คือผลิตภัณฑ์ตัว Luxury Perfect Set เนี่ยแบ่งเป็น2ชิ้น2ชิ้น
ค่ะ 2 ชิ้น
นะฮะนี่นะครับ
แบบนี้เลยนะโอ้โฮนี่
ค่ะ
มีตัว Day
กระปุกใหญ่มาก
อั
Cream
ครับผม
นเดค่ะใหญ่มาก
ครับขนาด 50 กรัมใหญ่ๆเลย
โอ้โหบิ๊กบัมเบอร์
ใช่ครับ
ครับผม
นี่นะคะ
6-8 เดือนนะฮะใช้หมด
ใช
ว้าว
นะฮะ
่บางคนหน้าเล็กก็ปาไปเป็น10
ใช่ครับ
โอ้โฮถือว่าคุ้มนะ
เรียกว่านะคะมีเซตหนึ่งเจอกันอีกทีปีหน้า
ใช
ใช่ครั่บ
นะฮะอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นตัว Night Cream นะ
ค่ะ
ครับ
นี่
ฮะนี่
ผม
เลยค่ะ
ใช้กลางคืนนะฮะ
ค่ะ
ขนาด30 กรัมนะฮะอันนี้
ค่ะ
ครับผม
ก็ประมาณสัก 4-6 เดือนหมด
ไซส์จะแตกต่างกัน
โอ้โฮครับ
ครับ
แต่เวลาหมดใกล้เคียงกันนะ
ถูกต้อง
ใช่
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
ครับ
ฮะ
คุณสมบัติ2ตัวนี้เขาแตกต่างกันตัวแรก
อา
day cream ที่คุณกบบอกป้องกันไม่ให้เกิดฝ้ากระ
ครับ
นะคะไม่ให้มันเป็นอีกนั่นเอง
อา
ตัวนี้นะท่านผู้ชมท่านผู้ชมใช้ตอนเช้านะ
ใช
อืม
ท่านผู้ชม่จะรู้เลยว่าผิวพรรณท่านผู้ชมเนี่ยมันมีความแข็งแรงขึ้น
ค่
ครับ
สังเกตจากอะไรรู้
ะ
อา
ไหม
ค่ะ
ครับ
สังเกตจากใบหน้าที่เวลาใครจะเป็นฝ้าส่วนใหญ่หน้าจะแห้ง
อ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญพอใช้ตัวเดย์ปุ๊บเนี่ยนะ
า อา
ค่ะ
มันจะไปทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความกระจ่างใสขึ้นนะฮะผิว
อา
อ่า
พรรณมีความชุ่มชื้นขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะแล้วก็ลดการทำงานของเม็ดสีเมลานิ
แล้วก็ที่
อ
น
ถูกต้อง
ซึ่ง
า
ครับ
เป็นก่อเกิดสาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้ากระนั่นเ
ถูกต้องครับ
อืมครับ
องส่วนตัวไหน
ก่อน
ครับ
นะคะคือก่อนนอน
นอน ใช่ครับ
ครับ
เรียกว่าดูแลฝ้ากระกันแบบ 24 ชั่วโมงเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ
อืมถูกต้อง
ความเข้มข้นของเขาจะเรียกว่าหนืดกว่า
อ่ะ
อา
เข้มข้นกว่า
ครับ
ครับ
เพราะในขณะที่เวลาเรานอนเนี่ยนะคะ
ผิวนะ
ผิวของเราเนี่ยนะคะเขาจะทำงานได้เต็มที่
ครับ
ใช่
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่แหละวิธีการรักษาจากธรรมชาติคือเวชสำอางของเราเนี่ยอย่างถูกวิธี
ครับ ถูกต้อง
ครับ
ไม่ต้องไปลอกไปผัดไปอะไรมันเลยนะ
ครับ
อา
ครับผม
คะมันจะค่อยๆจางค่อยๆจางไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับผม
ที่สำคัญเนี่ยนะคะ ถ้าเราใช้ควบคู่กันโอกาสกลับมาไม่เป็นและมากไปกว่านั้นนะคะ
นี่
จะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงเนี่ยประมาณ 7 วันเลยนะ
โอ้โฮ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ครับ
เราต้องบอกเลยว่าเรามีการการันตีค่ะ
ครับผลิตภัณฑ์บาโคนี่ทุกชิ้นได้รับการรับรองนะจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.เรียบร้อยแล้ว
อืม
ค่ะ
แล้วก็ยัง top up ความปลอดภัยเป็น2เท่านะจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาครับยืนยันการันตีแบบนี้ท่านผู้ชมใช้ผลิตภัณฑ์บาโคนี่ตัว Luxury Perfect Set หรือว่าบาโคนี่ Day and Night ได้อย่างปลอดภัยมีความสุข
อืม
แต่ก่อนอื่นนะคะดิฉันอยากจะให้ทุกคนได้รู้ถึงโปรโมชั่นพิเศษ
เอ้าเด็ด
ครับ
ค่ะ
ขนาดนี้
นี่ครับ
ค่ะ
วันนี้จัดให้เลยดีกว่าท่านผู้ชมครับบาโคนี่ Luxury Perfect Set หรือว่าบาโคนี่ Day and Night รุ่นพิเศษเลยนะฮะจากปกติ1เซตนะฮะท่านผู้ชมฮะ 6,999 บาทแต่วันนี้ท่านผู้ชมเอาไปเลยครับในราคาเพียงแค่ 2,999 บาท
โอ้โห
ที่สำคัญวันนี้มันไม่พอมันเด็ดตรงนี้ตรงที่
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮ
ว่าผมมีนวัตกรรมในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด
ค่ะ
ครับ
ในเรื่องของเครื่องช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดใบหน้า
โอ้โ
หรือว่า
เออ
ฮ
ผิวหน้าของเรา
ค่ะ
มูลค่า
อา
2,400 บาทวันนี้
ใช่
ค่ะ
ผมให้ฟรีไปอีก1เครื่องแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ที่สำคัญเท่านั้นไม่พอผมยังมีเจลล้างหน้าสูตรไข่มุกแท้ 100% เอาไปเลยฟรีๆอีก1 ชิ้น
หนึ่งชิ้น
อา
เพราะฉะนั้นทั้งหมดหน้าจอวันนี้ท่านผู้ชมลองไล่ไปดูนะ
ครับ
ค่ะ
Luxury Perfect Set 1 เซตเจลล้างหน้าสูตรไข่มุกแท้ 1 ชิ้น
ครับ
ค่ะ
เครื่องทำความสะอาดผิวหน้าอีก 1 ชิ้น
ค่ะ
ทั้งหมดนี้จาก 9,000 กว่าท่านผู้ชมก็ไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องค่ะ
ครับ
อยากได้ทั้งหมดหน้าจอวันนี้จ่ายเพียงแค่ 2,999 บาทสิทธิ์เป็นของท่านผู้ชมแล้วครับกดโทรศัพท์ไปสั่งซื้อได้เลยที่สายด่วนความสวยหมายเลข 1794 หรือถ้าไม่ติด 024019599 ครับ
พิเศษสำหรับ 50 ท่านแรก บาคูนี่ Day and Night Cream แถมฟรีกับเซรั่มแก้ปัญหาฝ้ากระ 1 ขวด เซรั่มกระชับรูขุมขน 1 ขวด และเซรั่มเติมเต็มร่องลึกริ้วรอย 1 ขวด พร้อมกระเป๋าบาคูนี่อีก 1 ใบ เพียง 2,999 บาทเท่านั้น โทรสั่งซื้อเลยตอนนี้ที่ call center สายด่วน โทร 1794
เอาละฮะท่านผู้ชมฮะหลังจากที่ท่านผู้ชมได้โปรโมชั่นไปแล้วเดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาทำความรู้จักเขาอีกสักนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แน่นอนเลยค่ะ
ครับผม
เซตนี้นะคะบาโคนี่ Day and Night นะ
รัก
ใช่ครับ
ใช่นะครับ
รุ่น Luxury เป็นรุ่นที่เรียกว่ามีความเข้มข้นพิเศษมาก
จัดให้ท่านผู้ชมจริงๆครับ
อืมครับ
ๆนะคะ จัดมาจัดเต็มจัดแน่นและกระปุกใหญ่แป้ง
ใช่ครับ
ครับ
นะคะ เรียกว่า ใช้กันไปแบบว่าลืมกันไปเลยทีเดียว
ถูกต้องนะฮะแต่ผล
ถูกต้องครับนะฮะ
นะคะ
ในเรื่องของการดูแลปัญหาผิวเนี่ยไม่ต้องรอนานนะ
ครับ
ค่ะ
เซตนี้เนี่ยเพียงแค่7วันคุณผู้ชม
ผม ใช่ครับ
ค่ะ
เริ่มเห็นผลถึงความเปลี่ยนแปลงแน่นอน
ครับผม
แต่วันนี้ค่ะเซตนี้ที่มี2ชิ้นนี้เราจัดเต็มมาเวช
ครับ
ครับ
สำอางซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าสกัดมาจากธรรมชาติล้วน
อืม
ใช่ครับ
ครับ
ๆสิ่งที่เราสกัดมาก็คืออะมิโนโปรตีนจากไข่มุกขาว
ใช่ครับ
อา
จากท้องทะเลเลยนะคะเป็นมุกเซาซีที่มีขนาดใหญ่มาก
ใช่ครับ ใช่
ครับ
ความอุดมสมบูรณ์ที่สุดเลย
ครับ เต็มเหนียวฮะ
อา
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะยังไม่พอ
ครับ
ครับ
เขาก็ยังผสมผสานกับนะคะมะเขือเทศ
ใช่
โอ้โฮ
ที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดอีกด้วย
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ซึ่งมะเขือเทศนั้นเขาก็จะมีสารไลโคปีน
ถูกต้อง
ครับ
ที่ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ
ครับ ถูกต้องครับ
อา
ผสมผสานกันนะคะระหว่างมะเขือเทศแล้วก็อะมิโนโปรตีนจากไข่มุก
ครับ อา
ครับผม
เนี่ยนะคะจากประเทศออสเตรเลียเขาก็จะช่วยในเรื่องของการที่มันจะมีในเรื่องของวิตามินซี
ครับ
ครับ
นะ
ครับ
ผม
คะที่อยู่ในมะเขือเทศจะทำให้ผิวเนี่ยของเราขาวกระจ่างใสเป็นสีชมพู
ใช่ ครับ ขาวใส
ใช่
ครับ
และสุขภาพดี
ครับ
ถูกต้องนะฮะ
ถูกต้องครับ
ส่วนอะมิโนโปรตีนจากไข่มุกนั้น
โอ้โหนี่
ครับโอ้
นะคะ
เด็ดเลยนะฮะ
อันนี้ทั้งฟื้นฟูบำรุงและก็ดูแล
แก้ไข นี่เห็นไหม
ครับ
แล้วก็ป้องกันรังสีเนี่ยพวกแสงแดดได้ด้วย
ครับ
ครับ
นะ
อา
ผม
คะแล้วก็ไปควบคุมในเรื่องของเม็ดสีเมลานิน
ครับ
อา
มีนะคะในเรื่องของแบบว่าโปรตีนจากไข่มุกเนี่ยนะ
ผม
ครับ
คะเขาจะ ทำพอเป็นอะมิโนโปรตีนมันจะมีอนุภาพที่เล็กใช่ไหม
อา ครับ
มันก็ซึม
เขาก็จะซึม
อา
เร็วเห็นไหม
สู่เซลล์ผิวของเราอย่างรวดเร็วแล้วก็ตรงจุด
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็มากไปกว่านั้นเนี่ยนะคะเขาซึมลึกเข้าไปจนผิวชั้นใน
ใช่ครับ
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นไอ้ฝ้าลึกเนี่ยก็ช่วยได้ด้วย
ครับ
ถูกต้อง
ใช่นะครับ
มันก็จะค่อยๆจา
ครับ
อา
อย่างเป็น
งหายไป
ไม่ว่าครับ
ธรรมชาติ
ที่สำคัญก่อนที่เราจะไปเทสอยากจะให้ดูท่านท่านหนึ่ง
ครับ
ได้จัดมา
เป็นผู้ใช้จริงเห็นผลจริง
โอ้โฮเห็น
ครับ
นะคะ
แล้วจะอึ้ง
ผม
เรียกว่าแตกต่างกันแบบว่าหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว
<chuckles> ครับ
เปลี่ยนแปลงเป็นคนละคน
อา
นี่ภาพแรกนี่ที่
นะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมเห็นก็คือคุณจุ๋มของเรา
อา
ใช่ครับ
นะคะภาพก่อนใช้ผลิตภัณฑ์หน้า
อาเป็นฝ้าเป็นกระ
จะเป็นฝ้าปื้นๆนะเนี่ย
ครับ
แล้วเป็นฝ้าลึกด้วยนะ
ใช่
ทำให้ผิวหน้ามันดูเป็นตะปุ่มตะป่ำคือจะบอกว่าตอนคุณจุ๋มเนี่ยนะทำผม
ใช่
ค่ะ
สีทองเนี่ยหน้ายังมีปัญหาฝ้ากระก็ยัง
ค่ะ
อา
ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะ
ปกติผมสีทองจะหน้าขาวเนาะ
ครับ
น่าจะเด่นมากเห็นไหมแต่อันเนี้ยคุณจุ๋มเนี่ยคือมีปัญหาแต่สุดท้าย
ใช่ครับอา หมองคล้ำอา
ผมสีชมพู
ครับ
อย่างที่บอกแหละว่า
โอ้โฮ ครับ
ค่ะ
คนเราเนี่ยนะสวยได้ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้ว
โอ้โฮ
ค่ะ
วันนี้เอา Luxury Perfect Set หรือ Baconi Day and Night ไปเห็นไหม
อืมเป็นไง
สวยผ่องแผ้วนพคุณไปเลยเป็นเจ้าสาวไปเรียบร้อยแล้วด้วย
โอ้โฮ ใช่
ถูกต้อง
ดีใจแทนจริงๆท่านผู้
อะฮะนะครับเรียบร้อยไป
นี่นะคะขอ
ชมครับ
แล้ว
แสดงความดีใจด้วยกับคุณจุ๋มของเรา
อา
เรามาดู
ใช่ครับ
ครับ
ว่าที่เราพูดนะคะถึงคุณสมบัตินี่มันเลิศอลังการขนาดนี้เนี่
ใช่ครับ
อา
ยนะคะเรามาดูว่าแตกต่างกันอย่างไร
ครับ
นะคะเนื้อนะ
Day cream
แม
คะเดย์
่
อา
ที่เรียกว่าตัวป้องกันนี่นะคะเนื้อ
ครับ
โอ้โห
เขาจะเป็นอย่างนี้
อานะครับ
นี่นะคะ
มันช่างดูน่าใช้เหลือเกิน
ใช่นะครับเนื้อจะบางเบา
จะแบบว่าจะบางเบาเหลวๆ
ดูเหลวๆเหมือนที่คุณบอกนะ
ครับ
หน่อย
ใช่
อา
นะคะส่วน
ครับ
night นะคะท่านผู้ชมขา
ก็จะเป็นสูตรที่เข้มข้นนะครับ
เนี่ยเนื้อจะคนละเรื่องเลยนะ
นี่นะคะ
โอ้โห
ไหนท่านผู้ชมลองดู
ใช้ตอนกลางคืนนะครับ
เนี่ย ไนท์เนี่ยเห็นไหมเนื้อเขาจะเนี่ยเขาจะแบบว่าหนืดหนืด
ครับ อาเข้มข้นกว่า
ใช่ครับมีความเข้มข้นกว่าเยอะเลย
ความเข้มข้นเขาจะเยอะแต่อันนี้ท่านผู้ชมลองดูเห็นไหมเขา
ครับ
จะ
จะแบบ
เนื้อเขาจะบางเบา
นวลๆละเอียดละเอียดหน่อย
เนี่ยเขาจะบางเบาเหลวๆ
ครับ
ครับ
หน่อย
อา
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะพอเขาเนื้อบางเบาเหลวๆหน่อยเนี่ยเราจำเป็นจะต้องให้แบบว่าถ้าหมดพร้อมๆกัน
อ่า
เดย์จะต้องใหญ่กว่านะ
ใช่ครับ
ใช่นะครับ
เพราะว่าเราอาจจะต้องใช้เยอะกว่าเนาะ
ใช่ครับ
ครับใช่
นี่คือเนื้อทั้งสองอย่างนะคะที่เรียกว่าดูแลป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำของเราเนี่ยครบ
ครับผม
24 ชั่วโมง
อา
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้พอเราใช้ Day and Night ไปแล้วอย่าลืมท่านผู้
อา
ค่ะ
ชมครับการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีจะได้
ครับ อา
ค่ะ
ผลที่ดีที่สุดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
จะต้องมีผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการทำความสะอาดด้วย
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ได้แถมนวัตกรรมความงามในเรื่องของเจลล้างหน้า
ค่
อืม
สูตรไข่มุกแท้
ะ
100% ไปด้วย1 ชิ้น
อ๋อนี่นะคะปกติแล้วมูลค่าตัวนี้เลยนะคะนี่นะคะเขาจะอยู่ที่399
อา
บาทนะ
ใช่ครับ
ครับ
คะก็คือจัดโปรโมชั่นอยู่นะ 399 นี่
อาครับ
นะฮะ
นะคะเป็นไข่มุกแท้ 100% เนี่ย
นี่ที่คุณซูซานเชื่อไหม
ปกติ
ค่ะ
หลายๆท่านถามมานะว่าเวลาใช้เจลล้างหน้าของบาโคนี่แล้วกังวลว่าเอ๊ะฟองน้อยๆอย่างนี้จะสะอาด
ครับอา
ค่ะ
หรือเปล่า
อ
สะอาดแน่นอน
จะบอกว่าเจลล้างหน้าที่ดีต้องมีความอ่อนโยนฟอง
๋อ
ครับ
ต้องไม่มากเกินไปนะ
ใช่ ใช
ใช่นะครั่บ
เพราะถ้าเกิดฟองมาก
ครับ
อาจจะทำให้หน้าของเรานี่มีความแห้งจนเกิน
ค่ะ
ครับใช่
ไปนะครับ
ปกติอย่างนี้ก็เลิศอยู่แล้วนะ
นี่ดีสุดแล้วฮะท่านผู้
ครับ อา
แต่
ชมครับ
ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งนี่
ทำไม
ครับ
เจลล้างหน้าที่คุณเจบีบอกเนี่ยนะคะปกติเราล้างเราก็บอกเลยว่ามันก็สะอาดหมดจด
ก็ใช้มือล้างปกติก็สะอาดแล้ว
ครับ
แต่ดิฉันต้องบอกเลยว่าตอนนี้เขามีนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะเ
อา
อะไร
ป็นแปรงที่เรียกว่ามันจะ เหมือนกับขุด
ช่วยทำความสะอาดนะ
เหรอฮะ
เขาเรียกว่าจะขุดตามรูขุมขนน่ะเพราะว่ามือเราเนี่ยนะคะเขาไม่สามารถที่จะไปแบบ
อา
ที่จะไป
ว่า
ซอกซอนเข้าตามรูขุมขน
ล้วงใช่ไหม
ไอจะสครับถ้ามีเม็ดสครับเนี่ยสครับบ่อยๆมันก็อาจจะทำให้รูขุมขนมันกว้าง
อา
ใช่
อา
เพราะฉะนั้นเขาเลยมีนวัตกรรมแปรงล้าง
ครับ
ครับ
หน้า
เฮ้ยไหนขอดูหน่อยทำงานยัง
เออ
นี่นะคะท่าน
ไง
ครับ
ผู้ชมเดี๋ยวดิฉันจะบอกเลยว่าเขาสั่นเนี่ย
อ๋อมันซาน
เขา
อา
นะฮะ
สั่นนะเนี่ยเขา ได้ยินเสียงไหม
อา
อย่างเงี้ยเลยนะนี่
นี่ชัดเจนท่านผู้ชมฮะ
เนี่ย มันจะสั่น
ครับ
นี่นะคะพอมันสั่นเนี่ยเขากดปุ่มแค่ใช้ถ่าน
ครับผม
ก้อนเดียวแล้วก็กดปุ่มนี่ปุ่มอยู่ตรงนี้
ครับ อาใช่
กดปุ๊บ
ครับผม
ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชม
นี่นะ
อ๋อก็
นี่เดี๋ยวนะคะ
ครับเขาก็สะอาด
คือทำความสะอาดไปเลยเหรอฮะ
ใช่นะครับ
ใช่แทนที่เราจะใช้มือลงอ่ะ
อาเห็นไหม
นี่ ดู
เฮ้ย
นะครับมีฟองแล้วนะครับ
เห็นไหมฟองจากถ้ามือเราฟองมันจะไม่เยอะมาก
ครับ
ใช่
คุณจะบีอยากให้ฟองเรามากขึ้นเนี่ยนะคะโดยที่
อา
เราก็ทำอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ว่าไม่ให้ผิวหน้าเรามันแห้งเกินไป
ครับ
อ่าฮะ
นะคะเราใช้วิธีการโดยใช้เนี่ยแปรงล้างหน้านะคะเรียกว่าเป็น
อา โอ้โฮสะดวกมาก
อ๋อ
นวัตกรรมใหม่แล้วก็
ครับ
ครับ
ขนแปรงท่านผู้ชมดูมันนิ่ม
ครับ
มีความสุขไหมตอนเนี้ย
มากๆมากเลยท่านผู้ชมและที่
อา
โอ้โหเลิศจังเลยอะ
สำคัญเนี่ยนะคะรูขุมขนเนี่ยนะคะที่มันมีการซอกซอนพวกแป้งพวกฝุ่นพวกอะไรต่างๆที่เราเกิดมลภาวะ
อา
ครับ
มันก็จะสามารถหลุดออกไปพร้อมกันเลย
โอ้โห
นี่นะคะผิวหน้าเราหลังจากล้างหน้าเดี๋ยวดิฉันจะ
ครับ ครับ
แล้ว
เทสให้
นี่
ทีนี้พอทำความสะอาดออกปุ๊บ
ดู
เป็นไงครับ
ปึ๊บ
โอ้โหนี่มือคุณเหรอฮะเนี่ย
โอ้โห ดิฉันอยากจะบอกเลยนะคะว่า
ครับ ครับ
มันนิ่มมากคือสัมผัส
ครับ
นี่ดูมือดิ
แรก ดู
สองข้างนะท่านผู้ชมนี่คือข้างที่ล้างนะ
อืม
ค่
ฮะ
ครับ
ะ
มือด้านนี้ก็สีผิวปกติแต่ว่า
อา
ค่ะ
ข้างที่ล้างนี่จะดูใส
ใส
เนียนนุ่ม
เนียนแล้วก็ที่สำคัญสัมผัสเนี่ยนุ่มมาก
ครับอา
แม่ไม่อยากสัมผัสฮะ
นะอยากจะให้คนที่อยู่ข้างๆเนี่ยรู้สึกว่าหน้าเรามันนุ่มนวลนุ่มเนียนเนี่ยนะ
โอ้โฮนะครับ
นี่เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะที่สำคัญนะโอกาสที่เราจะเกิดปัญหาในเรื่องของสิวเรื่องของการ
ครับ
ครับ
ตกค้างการอุดตันก็จะไม่เกิด
อา
ครับผม
ครับ
ถ้าเรามีแปรงนี้นะคะเรียกว่าเป็นแปรงนวัตกรรมใหม่ล่าสุดกับ
ใช่
ครับ
ในเรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้าโดยตรง
ใช่
ใช่
ไม่มี
ครับ
ครับ
ผลข้างเคียงไม่ใช่ไปเอาแปรงขัดอย่างอื่นมานะ
อานะครับ
ต้องเป็นขนที่เรียกว่าทำมาพิเศษในเรื่องของหน้าโดยตรงเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเอาไปลองกันแบบฟรีๆ
ใช่ ถูกต้องนะครับ ฟรีๆ
ใช่
ตัว
นะครับ
ครับ
นี้นำเข้ามาจากต่างประเทศด้วย
ใช่ครับ
ครับ
แต่เราจะให้ท่านผู้ชมไปลองแบบฟรีทั้งเจลล้างหน้าที่เรียกว่าเยี่ยมยอดแล้วก็ในเรื่องของแปรง
ครับ
กับโปรโมชั่นสุดยอดวันนี้ค่ะ
อย่าลืมท่านผู้ชมครับบาโคนี่
โอ้โฮ
Luxury Perfect Set หรือบาโคนี่ Day and Night รุ่นพิเศษแบบเข้มข้นวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษเพราะว่าอย่างที่บอกครับ1เซต 6,999 บาทท่านผู้ชมไม่ต้องจ่ายอยากได้บาโคนี่ Luxury Perfect Set วันนี้จ่ายเพียงแค่ 2,999 บาทที่สำคัญเท่านั้นไม่พออย่าลืมนะฮะท่านผู้ชมฮะของแถมดีๆไม่ว่าจะเป็นเจลล้างหน้าสูตรไข่มุกแท้ 100% 1 ชิ้น
ค่ะ
รับไปเลยบวกกับเครื่องทำความสะอาดใบหน้านะครับมูลค่าถึง 2,400 บาทแบบนี้ท่านผู้ชมรับไปเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งหมดหน้าจอที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นบาโคนี่
บาโคนี่ Day and Night รุ่นพิเศษรุ่นเข้มข้นกว่าปกตินะคะ1เซตมูลค่าถึง
นะ
6,999
ครับ
มีเจลล้างหน้าสูตรไข่มุกแท้ 100% อีก 1 ชิ้น
1 ชิ้น
ครับ
นะครับแล้วก็นวัตกรรมความงามในเรื่องของแปรงทำความสะอาดใบหน้าอีก1เครื่อง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดทั้งมวลนี้จาก
เกือบหมื่น
9,000 โอ้โห
อา
9,000 กว่าเกือบหมื่น
ครับ
ท่านผู้ชมตัดทิ้งไปเลยแล้วควักกระเป๋ามาจ่ายเพียงแค่
ค่ะ
2,999 บาทอย่าลืมนะสิทธิ์เป็นของท่านผู้ชมแล้วครับอย่าเสียเวลาโปรโมชั่นนี้รออยู่กดโทรศัพท์ไปสั่งซื้อได้เลยที่สายด่วนความสวยหมายเลข 1794 หรือ 024019599 ครับ
พิเศษสำหรับ 50 ท่านแรก บาคูนี่ Day and Night Cream แถมฟรีกับเซรั่มแก้ปัญหาฝ้ากระ 1 ขวด เซรั่มกระชับรูขุมขน 1 ขวด และเซรั่มเติมเต็มร่องลึกริ้วรอย 1 ขวด พร้อมกระเป๋าบาคูนี่อีก 1 ใบ เพียง 2,999 บาทเท่านั้น โทรสั่งซื้อเลยตอนนี้ที่ call center สายด่วน โทร 1794 นวัตกรรมความงามนำเข้าจากออสเตรเลีย บาโคนี่ Compact Set 5 ขั้นตอนความสวยสมบูรณ์แบบที่แก้ไขได้ทุกปัญหาผิวหน้าได้อย่างล้ำลึก ทั้งปัญหาสิว ฝ้า กระ จุดด่างดำ ความหมองคล้ำ ริ้วรอย และรูขุมขนกว้าง Compact Set ประกอบไปด้วย 1. ครีมหน้าเด้งที่สามารถแก้ไขทุกปัญหาผิวหน้าได้อย่างเร่งด่วน 2. ครีมกันแดดที่สามารถป้องกันทั้งรังสี UVA และ UVB ได้ถึง 60 เท่า ไม่เหนียวเหนอะหนะ 3. เจลล้างหน้าสูตรไข่มุก ผสมมะเขือเทศ ทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจด 4. เซรั่มทองคำช่วยบำรุงผิวหน้า ช่วยยกกระชับผิวหน้า 5. ครีมลดปัญหาฝ้ากระ จุดด่างดำ แผลเป็นจากสิว บาโคนี่คอมแพคเซ็ตใช้ได้กับทุกสภาพผิว เห็นผลการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเพียง 7 วัน จากราคาปกติ 2,800 บาท พิเศษเหลือเพียง 699 บาทเท่านั้น โทรสั่งซื้อเลยตอนนี้ที่ call center สายด่วน โทร 1794